ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกๆท่าน ในสัปดาห์นี้ จะขอนำทุกท่านมาศึกษาถึงหลักอริยมรรคมีองค์8หัวข้อที่2นั่นก็คือสัมมาสังกัปปะ คำว่าสังกัปปะเนี่ยแปลว่าความดำริ ซึ่งมีนัยสำคัญที่เราพึงทำความเข้าใจอยู่2ประการด้วยกัน ความดำริก็หมายถึงความคิดริเริ่ม แต่ความคิดริเริ่มนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปในเชิงบวก ก็หมายความว่า คนที่คิดจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ถ้าสิ่งนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อความสุขทั้งแก่ตนแก่ผู้อื่นและก็แก่สังคม เราเรียกความคิดริเริ่มประเภทนั้นว่าเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ซึ่งตรงกับคำว่าสัมมาสังกัปปะในทางพระพุทธศาสนา แต่ถ้าใครคิดจะทำสิ่งใดขึ้นมา และสิ่งที่เราคิดขึ้นมานั้นเนี่ย เป็นไปเพื่อโทษเป็นไปเพื่ออันตรายทั้งแก่ตนเองและก็แก่ผู้อื่น ซึ่งเป็นความคิดในเชิงไม่สร้างสรรค์ ก็ตรงกับคำว่ามิจฉาสังกัปปะในทางพระพุทธศาสนา ทีนี้ในหลักอริยมรรคมีองค์8เนี่ยท่านใช้คำว่าสัมมาสังกัปปะ ก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า ผู้ที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่การพ้นทุกข์ จะต้องเป็นผู้ที่เดินอยู่บนเส้นทางของความถูกต้อง ความคิดริเริ่มที่เราคิดจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่ต้องเป็นไปในทางที่ถูกในทางที่ควรในทางที่ชอบ นั่นคือวิธีปฏิบัติหรือหลักปฏิบัติซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเลย แต่หลายท่านก็ตั้งคำถามว่าแล้วความคิดริเริ่มอย่างไหนล่ะ จะจัดเป็นความคิดริเริ่มที่เป็นสัมมาสังกัปปะ หรือความคิดริเริ่มที่เป็นสัมมาสังกัปปะนั้นต้องประกอบด้วยองค์คุณธรรมอะไรบ้าง ในประเด็นนี้เป็นสิ่งที่สามารถจะศึกษาทำความเข้าใจได้อย่างไม่ยากเย็น ความคิดที่จัดเป็นสัมมาสังกัปปะนั้นเรียกว่าความคิดริเริ่มที่จัดเป็นสัมมาสังกัปปะนั้น ต้องอยู่ในกรอบของคุณธรรม3ประการด้วยกัน อันนี้คือบททดสอบหรือบทที่จะมาชี้วัดว่าสิ่งที่เราคิดจะทำนะจัดเข้าในสัมมาสังกัปปะหรือไม่ คุณธรรม3ประการคืออะไร ทุกครั้งที่เราคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เราจะทำนั้นต้องไม่เป็นสิ่งที่นำเราเข้าไปพัวพันอยู่กับเรื่องของกามคุณ แต่ต้องเป็นสิ่งที่จะดึงเราให้ออกห่างจากกามคุณนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ทุกสิ่งที่เราคิดจะทำทุกวิธีคิดที่จะทำ จะต้องเป็นความคิดที่ไม่ถูกกระตุ้นด้วยอำนาจของความอาฆาตพยาบาท ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไม่คิดจะทำอะไรด้วยจิตที่ประกอบด้วยความอาฆาตพยาบาทต่อใครๆประการที่3เมื่อเราคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่เราคิดจะทำต้องไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนใคร ไม่ว่าจะเป็นตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นสังคม นั้นความคิดริเริ่มที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้า อยู่ในกรอบของคุณธรรมทั้ง3ประการนี้ นี่คือความคิดริเริ่มในส่วนที่เป็นสัมมาสังกัปปะ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่จะขัดเกลาจิตใจของเราให้เดินไปสู่เส้นทางแห่งการดับทุกข์ให้เดินไปสู่เส้นทางของการเข้าถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นทางสายเอกในทางพระพุทธศาสนา ที่เรามาดูบุคคลทั้ง3ประเภทนะฮะ คนที่ปรากฏอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยถ้าเราจะจัดลำดับแบบง่ายๆก็คือมีอยู่3ประเภทด้วยกัน ประเภทที่1ก็คือปุถุชน หมายถึงบุคคลที่ยังหนาไปด้วยกิเลส คนกลุ่มนี้ ก็เป็นบุคคลที่ยากมาก ที่จะเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นมา สัมมาสังกัปปะขึ้นมาขออภัย เพราะว่าชีวิตที่ยังกล่นไปด้วยความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ยังมีความเห็นแก่ตัวเป็นแกนนำอยู่พอคิดจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นความคิดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนเป็นไปเพื่อการทำลายผู้อื่นหรือเอาความเห็นแก่ตัวเป็นแกนนำเราจึงเรียกว่าเป็นบุคคลที่ยังหนาไปด้วยกิเลส ที่เป็นผลมาจากการไม่พัฒนาจิต แต่ก็ไม่ได้ความว่าบุคคลกลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่อยู่อย่างนั้นโดยไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ เมื่อไหร่ที่เขามีสติปัญญาได้ฟังครูบาอาจารย์หรือได้เข้าสู่กระบวนการของการปฏิบัติธรรม ก็จะเริ่มพัฒนาจิตของตัวเองให้ก้าวข้ามจากความเป็นปุถุชนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ขึ้นสู่บุคคลระดับที่สองก็คือกัลยาณชน คำว่ากัลยาณชนก็หมายถึงความเป็นคนดี ความเป็นคนดีก็หมายถึงคนที่มีคุณธรรมในจิตใจแล้ว พอมีคุณธรรมในจิตใจความคิดที่เริ่มที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เป็นความคิดริเริ่มที่อยู่ในกรอบแห่งคุณธรรมทั้ง3ประการนี้ ไม่คิดเบียดเบียนใครไม่คิดทำร้ายใครไม่คิดอาฆาตพยาบาทใครและก็ไม่คิดที่จะเอาตัวเองไปพัวพันอยู่กับเรื่องของกามคุณ เพราะฉะนั้นบททดสอบเหล่านี้เป็นบททดสอบที่สื่อความหมายเราได้เห็นเอาละ บุคคลที่คิดอย่างนี้เราจัดว่าเป็นกัลยาณชน และความคิดที่เป็นกัลยาณชนเหล่านี้ก็เมื่อได้รับการฝึกฝนอบรม อย่างถึงที่สุดแล้ว ก็จะพัฒนาตัวเองให้ข้ามพ้นจากความเป็นกัลยาณชนก้าวไปสู่ความเป็นอริยชนในยุคสังคมปัจจุบันซึ่งเป็นยุคที่ บ้านเมืองเกิดโรคภัยไข้เจ็บเกิดการระบาดของโรค โควิด -19 เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เห็นความดำริคิดของบุคคลหลายกลุ่ม ที่ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นกัลยาณชนอย่างน่าชื่นชมทีเดียว หลายคนนั้นมีความรู้ทางด้านการแพทย์ก็เอาตัวเองไปเป็นจิตอาสา ดูแลผู้ป่วยดูแลบุคคลที่รับผลกระทบ บางคนไม่ได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์แต่ว่ามี เรียกว่าทุนทรัพย์มีสิ่งที่เป็นยาสมุนไพร ก็เอายาสมุนไพรที่ตัวเองมีนั่นแหละออกไปแจกจ่ายสู่บุคคลที่เขามีความต้องการหรือมีความจำเป็นต้องใช้ หลายคนหลายท่านก็สละทุนทรัพย์ของตัวเอง ช่วยเหลือบุคคลที่อยู่ด่านหน้าเช่นทำอาหารไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ เอาอาหารไปแจกแก่บุคคลซึ่งได้รับผลกระทบจาก การระบาดของโรค สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะฮะเป็นวิถีคิดเป็นความดำริคิดที่นำไปสู่การกระทำซึ่งจัดอยู่ในหลักที่ควรในหลักที่ถูกต้องท่านดูเถอะ ไม่มีเรื่องของกามคุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่มีเรื่องของความอาฆาตพยาบาทเข้าไปเกี่ยวข้อง และก็เป็นความคิดที่ประกอบด้วยเมตตาไม่ได้มีความรู้สึกที่จะเบียดเบียนใคร เพราะฉะนั้นหลักเหล่านี้จึงเป็นหลัก แห่งสัมมาสังกัปปะที่เราดำริคิดแล้วนำสู่ภาคของการกระทำเมื่อนำสู่ภาคของการกระทำกิเลสในจิตก็จะค่อยๆเลือนหายไปเลือนหายไปหรือได้รับการขัดเกลาไปเพราะทุกการเสียสละทุกการช่วยเหลือทุกความคิดที่ดี มันเป็นการทำลายกิเลสไปในตัว พอเราเสียสละเราขัดเกลาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่ง เราก็จะเข้าสู่ความเป็นอริยชนคือจิตใจนั้น เรียกว่ามีความคิดที่ดีอย่างมั่นคง ไม่กลับไปกลับมาหรือไม่ถูกกิเลสเข้ามาปรุงให้จิตใจมันอ่อนลงไม่ให้มีแวบแห่งความรู้สึกที่ มีความโกรธมีความอาฆาตพยาบาทต่อบุคคลอื่นได้ดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสัมมาสังกัปปะก็หมายถึงการดำริกระทำในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ควร โดยมีหลักคุณธรรมทั้ง3ประการก็คือความไม่ดึงตัวเองไปพัวพันกับเรื่องกามความไม่คิด กระทำสิ่งใดด้วยความอาฆาตพยาบาทและความไม่คิดสิ่งใดเพราะต้องการเบียดเบียนทำร้ายใครเป็นตัวตั้ง ก็ขออนุโมทนาแก่ทุกท่านขอเราทุกคนจงเดินตามเส้นทางนี้ ใช้ชีวิตอย่างคนที่เป็นสัมมาสังกัปปะเพื่อขัดเกลาทำลายกิเลสของจิตตน เพื่อก้าวสู่ความสุขอย่างสูงสุดคือการเข้าถึงพระนิพพาน ก็ขอทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร